สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทนะคะ วันนี้นะคะแหม่มพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาอยู่ภายในบ้านนะคะ ที่สวยมากๆเลยนะคะ อีกหนึ่งหลังค่ะ บ้านหลังนี้นะคะพี่นัทรู้ไหมว่าอยู่ที่ไหน
ว้าว อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่โคราชบ้านเองค่ะ
โอ้โห
เมืองคุณย่าโม
เมืองคุณย่าโมนะครับ
ใช่แล้ว บ้านหลังนี้นะคะ อยู่บนพื้นที่ดินทั้งหมดเลย4ไร่1งาน 4.3 ตารางวานะคะพี่นัทคะการที่เราจะมีบ้านหนึ่งหลังแล้วที่ดินที่เยอะมากๆขนาดนี้ก็เราจะเป็นทำเลที่อยู่ใกล้กับสระน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างหาได้ไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะพี่นัทแต่วันนี้ช่องของเรานะคะนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินที่ทำเลดีแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้เลือกเป็นเจ้าของเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้แบบเริ่มพาคุณผู้ชมมาชมภายในตัวบ้านก่อนเลยแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
เริ่มต้นจากประตูหน้าบ้านก่อนนะคะคุณผู้ชมบ้านหลังนี้นะคะจะมีประตู3ชั้นนะคะ เริ่มต้นเขาก็จะทำเป็นบันไดนะคะขึ้นมาบ้านหลังนี้เป็น ขนาด2ห้องนอน 2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะทำพื้นสูงนะคะ มีบันไดด้านหน้าบ้าน3ขั้นนะคะคุณผู้ชมมีเทอเรสด้านหน้าบ้านด้านข้างเนี่ยกว้างขวางมากๆเลย เราจะใช้ตรงนี้เป็นหน้าบ้านก็ได้หรือว่าตรงนี้เพราะเราเข้ามาทางนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชมเข้ามาชมในตัวบ้านนะคะ ด้านหน้าเขาก็ปูกระเบื้องลายสวยงามเหมือนกันนะคะ จะคนละสีกับในตัวบ้าน ประตูมี3ชั้น ประตูแรกเป็นกระจกบานเลื่อนนะคะ ชั้นที่2เป็นมุ้งลวดนะคะ ชั้นที่3ก็จะเป็นเหล็กดัดนะคะคุณผู้ชม ฉะนั้นประตูของเราจะมี3ชั้นด้วยกันนะคะ แล้วเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ก็โอ้โห กว้างขวางมากๆใช่พี่นัทรู้สึกยังไงคะ
กว้างมากเลยนะครับ
ไม่อึดอัดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพดานสูงสวยงามเล่นระดับนะครับ
ใช่เพดานสูงโปร่งถูกต้องค่ะ
สวยมากสว่างตามาก
ใช่ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยเฉพาะห้องโถงนี่โอ้โหไม่รู้ว่ากั้นห้องได้อีกกี่ห้องนะคะ
ใช่ค่ะ
กว้างขวางมากๆเลยแล้วก็จะมีหน้าต่างนะคะที่เราสามารถชมวิวด้านนู้นได้
โอ้โหใหญ่มากนะครับหน้าต่าง
แต่ ใช่ค่ะแต่ว่าแบบยังไม่พาคุณผู้ชมไปชมวิวนะคะแบบขอพาคุณผู้ชมชมในตัวบ้านก่อนนะคะ ในตัวบ้านนะคะเราจะทำหน้าต่างไว้ส่วนนี้นะคะ ก็จะมีหลายบานด้วยกันเลยนะคะคุณผู้ชมเป็นหน้าต่างบานกระจกแล้วก็จะมีมุ้งลวดมีเหล็กดัดเรียบร้อยนะคะผ้าม่านติดตั้งแล้วนะคะ ไฟฟ้าใช้ได้นะคะคุณผู้ชมไฟฟ้าใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งแอร์เรียบร้อยแล้วสำหรับห้องโถงนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นห้องโถงของตัวบ้านที่กว้างมากๆนะคะ และแหม่มก็จะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมบ้าน1ห้องนอนห้องนอนแรกนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่1นะคะคุณผู้ชมค่ะ เราก็เข้ามาภายใน ห้องนอนกั
ว้าวกว้างขวางมากเลยนะครับ
นเป็นไงคะ ใช่ห้องนอนนี้สวยมากๆนะคะเป็นกระเบื้องลายก้างปลานะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีวิวตรงนี้เป็นหน้าต่างนะคะที่เราสามารถไปชมวิวด้านข้างของบ้านได้นะคะคุณผู้ชมคะส่วนนี้เขาจะมีมุ้งลวดต่างหากตรงนี้เป็นกระจกนะคะแล้วก็มีเหล็กดัดด้วย
นี่พื้นที่ที่ทุกท่านเห็นนั่นคือพื้นที่ของเราเลยนะครับกว้างแบบนั้นเลย
นี่ ใช่ค่ะจนสุดกำแพงด้านนู้นเลยนะคะคุณผู้ชมและแปลงที่ดินเนี่ยถมเรียบร้อยแล้วนะคะจะมีส่วนที่เป็นบ่อน้ำหนึ่งบ่อที่อยู่
โอ้โห
ริมกับสระน้ำเท่านั้นเองนะคะในส่วนนี้จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่มากห้องนอนเท่ากันเลยความกว้างเท่ากันแล้วก็ติดแอร์เรียบร้อยแล้วเป็นประตูไม้แบบนี้สวยๆนะคะคุณผู้ชม
นี่เพดานนะครับสูงติด่ไฟสวยเล่นระดับสวยมาก
ใช ไฟก็สวยงาม อันนี้ห้องนอนแบบมีความรู้สึกว่าห้องนอนใหญ่มากจริงๆนะคะพี่นัท คือห้องนอนเขากว้างแล้วก็ดูแบบปลอดโปร่งมากๆเลยนะคะตัวบ้านเนี่ยพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลยแล้วก็กว้างขวางนะคะสำหรับห้องนอนแรกผ่านไปแล้วยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมแหม่มพาคุณผู้ชมมาชมห้องนอนที่2อีกนะคะ นี่จะเป็นห้องนอนที่2นะคะโอ้โห พี่นัทห้องนี้ก็ไม่แพ้ห้องแรกเลย
ฮะ โอ้โห กว้างเหมือนกันเลยนะครับ
ใช่เท่าเหมือนเท่าๆกันเลยนะคะพี่นัทแต่ว่าผนังเขาจะใช้เป็นสีไข่นะคะ
สีไข่นะครับสว่างตาเหมือนกันนะครับดูให้ความอบอุ่นนะครับน่าพักผ่อนนะครับผม
ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะมี2ห้องนอนห้องนอนทั้ง2ห้องปูกระเบื้องลายก้างปลาสลับสี
นี่โอ้โห
สวยงามมากๆเลย
สวยงามมากๆเลย
อันนี้เป็นพื้นที่แบบปูกระเบื้องลายแบบที่ทันสมัยมากๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็หน้าต่างก็จะมี2บานเหมือนเดิมเป็นมุ้งลวดเป็นกระจกบานกระจกมุ้งลวดเหล็กดัดเป็นกระจกแล้วก็เป็นเหล็กดัดแล้วก็มองวิวด้านข้างสวยๆนะคะวิวธรรมชาติ
โอ้โหสวยงามมากวิวธรรมชาติสวยงามจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะมีความพิเศษค่ะพี่นัทเพราะยกห้องน้ำมาไว้ตรงนี้เลย
โอ้มีห้องน้ำในตัว
ใช่ค่ะมีห้องน้ำในตัวนะคะแล้วห้องน้ำเนี่ยกว้างขวางมากๆเพดานสูงโปร่งโล่งสบายนะคะ
ว้าว
ไม่อึดอัดนะคะเหลืออย่างเดียวค่ะพี่นัทขาติดตั้งอ่างจากุซี่
โอ เขาเว้นที่ไว้ติดตั้งอ่างจากุซี่ใช่ไหม
ใช่ติดตั้ง แน่นอนค่ะแล้วก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะคะคุณผู้ชมมีกระจกเรียบร้อยแล้วผนังก็สวยงามเป็นสีดำแบบสวยๆนะคะแล้วก็นี้ก็จะเป็นโทนอ่อนนะคะคุณผู้ชมส่วนด้านนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นฝักบัวอาบน้ำใหญ่ๆจัมโบ้เลยใช่
ว้าวอ่ะ
นี่จะเป็นฝักบัวอาบน้ำนะคะเนี่ยค่ะค่อนข้างแบบสะดวกสบายแล้วตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกนะคะแล้วก็จะมีเป็นประตูไม้แบบนี้สวยๆนี่นะคะนี่คือเราอยู่ในห้องน้ำไม่ใช่
กว้างมาก
ใช่คือห้องน้ำนี้แบบกว้างนะคะคุณผู้ชมเรายังแบบโอ้โหห้องนอนก็กว้างแล้วแล้วก็มีพื้นที่ห้องน้ำอีกกว้างขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะประตูก็จะเป็นแบบประตู สไตล์ไม้นะคะคุณผู้ชมเขาก็จะมีตรงนี้นะคะดึงไว้ตรงนี้นิดนึง
โอ้พื้นนี่สวยมากๆเลยนะครับน้องแหม่ม
ใช่ค่ะเป็นพื้นลายก้างปลา
กลางป่าโอ้ถ่ายจากตรงนี้ดูกว้างขวางมาก
สวยๆใช่ค่ะห้องนอนจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสวยๆเลยนะคะ
นี่แล้วก็เพดานนะครับเล่นระดับติดไฟสวยงามเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวแบบจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมห้องน้ำด้านหลังกันซึ่งจะอยู่ติดกับห้องครัวนะคะคุณผู้ชมเราเข้ามาตรงนี้นะคะตรงนี้เขาระหว่างห้องครัวกับห้องโถงเนี่ยเขาก็จะมีกระจกตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะพี่นัทเป็นประตูเนาะแล้วก็เป็นหน้าต่างตรงนี้ด้วยนะคะเราเข้ามาเนี่ยจะเป็นห้องครัวนะคะห้องครัวนี้กว้างขวางมากๆนะคะคุณผู้ชม เป็นปูกระเบื้องผนังอย่างสวยงามสีโทนอ่อนนะคะมีลวดลายสลับเล็กน้อยนะคะพื้นกระเบื้องก็จะปูแบบลายไม้นะคะคุณผู้ชมสวยๆความกว้างของห้องครัวก็โหพอสมควรเลยใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับสูงโปร่งโล่งสบาย
ค่อนข้างกว้าง ใช่ค่ะอันนี้คือห้องครัวแล้วใช่ไหมคะและเราก็มาชมห้องน้ำที่ติดกับห้องครัวอีกหนึ่งห้องนะคะ
โอ้โห
บ้านหลังนี้มี2ห้องน้ำเลยค่ะคุณผู้ชมตรงนี้เขาก็จะปูกระเบื้องสีไม่เหมือนกันนะคะก็จะตกแต่งสีไม่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันคือเพดานที่สูงมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีฝักบัวอยู่ตรงนี้อ่างเก็บอ่างล้างหน้าก็จะอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
โหเขาทำลายไม้นะครับสีหวานแหววสวย่งามเลย
ใช สวยมากนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วเดี๋ยวแหม่มจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมบรรยากาศของด้านนอกบ้านกันบ้างใช
ว้าวเดี๋ยวเราไปชมบรร่ยากาศหลักล้านด้านนอกกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นวิวหลักล้านแน่นอนนะคะ
หูมองจากตรงนี้นะครับพื้นที่ห้องนั่งเล่นนี่กว้างขวางมากเลยน้องแหม่ม
ใช่ค่ะพี่นัทเป็นไงบ้างคะแหม่มดูตัวเล็กลงไปอีกไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหดูตัวเล็กลงไปอีกใช่ไหมคะ
เนี่ยหน้าต่างนะครับเราได้แบบบานใหญ่ๆแบบนี้เลย
ใช่ นี่นะคะคุณผู้ชมด้านหน้านี้จะเป็นห้องโถงหรือว่าห้องรับแขกของบ้านหลังนี้เลยนะคะพื้นที่กว้างขวางพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลยแล้วที่สำคัญนะคะบ้านหลังนี้เราได้วิวส่วนตัวนะคะแบบหาได้ไม่ง่ายนะคะนี่ค่ะ
ว้าวโห
อยู่ที่นี่เลยนะคะคุณผู้ชม
สวยมากๆเลยน้องแหม่ม
ถูกต้องค่ะพี่นัทเป็นวิวสระบัวนะคะเป็นสระบัวแบบบัวหลวงนะคะคุณผู้ชมค่ะแบบนึกภาพของการพายเรือนะคะพายเรือนะคะหรือว่าเราจะซื้อแบบเรือที่ว่าปั่นอะไรเงี้ย <laughs> เหมือนสถานที่ท่องเที่ยวนะคะมาเล่นก็ได้นะคะคุณผู้ชมตรงนี้เราไปเก็บบัวได้นะคะมีบัวหลวงเยอะมากกำลังเริ่มบานแล้วนะคะแล้วบัวนี่เขาก็กินฝักได้ด้วยนะพี่นัท
ใช่ค่ะ
ใช่แหม่มเคยไปหาบัวนะกินฝักได้ตรงนี้นะคะเราจะได้วิวสวยๆแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยทั้งแถบเลยแล้วก็แปลงที่ดินแปลงนี้แหม่มพาคุณผู้ชมมาชมด้านนอกอีกสักนิดนึงก่อนนะคะเพราะว่าแปลงที่ดินแปลงนี้เขาจะมี2โฉนดนะคะพี่นัทโฉนดแรกเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าซึ่งเป็นทางเข้านะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูส่วนของทางเข้าก่อนแต่ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะดูคลิปแบบละเอียดต้องไปชมที่ ช่อง NW Real Estate 78 ของเรานะคะ เพราะว่าช่องนั้นเราถ่ายแบบละเอียดละเอียดให้คุณผู้ชมได้รับชมเลย ส่วนช่องนี้คือเราถ่ายแบบเร่งด่วนไม่มีการตัดต่อนะคะคุณผู้ชมก็คือพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ พอถ่ายปุ๊บเดี๋ยวเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้รับชมเลยนะคะ พร้อมๆกันทั่วโลกนะคะ ตรงทางเข้านี้นะคะ คุณผู้ชมขาก็จะยาวไปจนถึงประตูด้านหน้านู้นค่อนข้างหลายร้อยเมตร เช่นเดียวกันพื้นที่ทั้งหมดเนี้ยเป็นของเรานะคะ
ใช่ครับ เป็นโฉนดนะครับ
ใช่เป็นโฉนดแปลงนี้เลยนะคะ เนื้อที่ 2 งาน 17.3 ตารางวานะคะเนี่ยค่ะตั้งแต่ทางเข้าเขาจะมีประตูเขาจะมีเสานะคะ ซ้ายขวาเป็นประตูทางเข้า แล้วเราก็เข้ามาจากตรงนู้นตรงมาเรื่อยๆ แต่ตรงนี้เราจะได้วิวขอบบ่อทั้งหมดเลยนะคะ หรือว่าขอบสระประปาหมู่บ้านนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ถนนตรงนู้นเข้ามา แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ตามโฉนดเนี่ยจะระบุว่าติดกับลำเหมืองสาธารณประโยชน์นะคะ จะอยู่ด้านโน้น แล้วก็จะยาวไปจนถึงด้านโน้นค่ะ ยาวไปจนถึงพุ่มไม้ตรงนู้นเลยที่มีหญ้านะคะ สุดกำแพงตรงนั้นนะคะ อันนี้จะรวมอยู่ใน 2 งาน 17.3 ตารางวา และรวมกับบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ 3 ไร่ 2 งาน 87 ตารางวาทำให้บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ เนื้อที่รวม 4 ไร่ 1 งาน 4.3 ตารางวานะคะคุณผู้ชมและมีส่วนของด้านหลังของบ้านเดี๋ยวแหม่มจะพาคุณผู้ชมชมสวนด้านหลังของบ้านแล้วก็สวนข้างๆบ้านนะคะ เนี่ยค่ะเราจะได้โอ้โหลมเย็นมากพี่นัท
เย็นมากเลยค่ะ
อากาศดีมากเหมาะกับการทำบ้านพักตากอากาศบ้านสวนยามเกษียณหรือจะเป็นคาเฟ่เป็นรีสอร์ทเป็นโฮมสเตย์นะคะทำได้เลยนะคะคุณผู้ชมบริเวณด้านหลังบ้านเขาก็ปูพื้นกระเบื้องปูพื้นซิมเขาเรียกอะไรพื้นปูนไว้เรียบร้อยแล้ว
ปูน
มีแท็งน้ำนะคะ แล้วก็จะมีก็อะไรนะคะกองน้ำอะไรเงี้ยค่ะที่เขาติดตั้งไว้แล้ว แต่คุณผู้ชมสามารถที่จะมาพัฒนาเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ทั้งหมดเลยเป็นของเราค่ะ
โอ้โหกว้างขวางมากเลยนะครับน้องแหม่ม
ใช่ทั้งหมดนี้เป็นของเราทั้งนั้นเลย
นี่ตั้งแต่แนวกำแพงนี้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ กว้างมากนะคะพี่นัทค่ะวันนี้นะคะเราถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมรับชมหลายช่องทางแบบมีความรู้สึกว่าแบบเดินประมาณ10 กว่าไร่แล้วนะคะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่า เดินรอบละ4 ไร่กว่านะคะคุณผู้ชมแล้วเราถ่ายหลายช่องทางมากๆเลย ทั้งเพจนะคะ ทั้งช่องหลักนะคะ แล้วก็ช่องที่เสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้รับชมแบบเร่งด่วนนะคะ เพราะว่าถ้าตัดต่อจะต้องรอเวลาอีกสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเราไม่ตัดต่อคือเราสามารถอัปโหลดให้คุณผู้ชมได้ชมเลยหลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ทั้งหมดเนี้ยค่ะจะเป็นแปลงที่ดินที่เราขายรวมพร้อมบ้านนะคะคุณผู้ชมสุดต้นไม้ด้านหลังใหญ่ๆนู่นเลยนะคะ แล้วด้านซ้ายมือก็จะเห็นวิวสระน้ำทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชม ส่วนกำแพงด้านนี้นะคะ สำหรับกำแพงด้านนี้นะคะคุณผู้ชมคะเจ้าของเนี่ยเขาทำก่อนที่จะซื้อแปลงข้างหน้านะคะฉะนั้นพื้นที่ของเราไม่ใช่สุดที่กำแพงนะคะก็คือยาวออกไปเขาเรียกอะไรนะคะขยายออกไปติดกับตรงแปลงมันของเพื่อนบ้านนะคะหากคุณผู้ชมนะคะสนใจที่ดินสวยๆพร้อมบ้านสีฟ้าน้ำทะเลสวยๆแบบนี้นะคะสามารถโทรหาแหม่มได้เลยนะคะที่เบอร์ 063-8412188 นะคะหรือว่าจะแอดไลน์ ID 063-8412188 นะคะติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดและช่อง YouTube ช่องหลักของเรานะคะชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะคุณผู้ชมส่วนช่องนี้นะคะแหม่มก็ตั้งใจที่จะเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้รับชมก่อนใครเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะกดติดตามเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับน้องแหม่มขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับหากสนใจบ้านหลังนี้นะครับก็โทรสอบถามเรามาได้นะครับที่เบอร์ 063-8412188 นะครับหรือว่าแอดไลน์ดีมาพูดคุยกันได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมและคุณแหม่มนะครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ